สวัสดีครับวันนี้ผมผมจะมาเล่นเกมหนอนนะผม เป็น อี พี ที่สิบนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผม มานะครับ เกมหนอน อี พี สิบแล้วนะผม เอาตายเดี๋ยวก่อนทุกคนปิดหมอเครื่องบินก่อน จะได้ไม่ต้องมีโฆษณานะครับ ไปนะครับ นี่นะครับ หูตาโอ้ตาย เอ้า ไปไปนะผม อุ้ยตาตายวะไปไปนะครับ ตอนนี้คือเราหาตัวใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยตัวใหญ่นี่นะครับ เดี๋ยวดูดูก่อนว่าตัวไหนมันไอ้นั่นนะครับจะได้กินนะครับ นี่นะครับม้วนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะผมวันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับกินได้แล้ว ตอนนี้ผมดูก่อนว่ามันกินตัวไหนได้บ้างนะครับ เฮ้ยอุ้ยเกือบเกือบนะ นี่แล้วกินเข้าไป นี่นะครับกินเข้าไปนะครับ ไปไปนะผม เดี๋ยวผมหาก่อนนะว่าจะเอาตัวไหนดีนะ นี่กิน นี่นะครับก็กินเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ต้องหาก่อนว่ามันกินตัวไหนได้บ้างนะครับ โอ้โหตัวนี้นี่มันเอาเรื่อง นักเลงนะผม นักเลงนะ ไอ้ฟ้านักเลงนะเนี่ย ไม่กินเลยตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมด ไม่นะครับ ไม่นะครับเชียบ นี่นะครับกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่ ไอ้เขียวว่านักเลงทุกคนนะ เอ้ยเกือบเกือบนะ อุ้ยโหตาย เอาใหม่นะ ไม่นะ ไม่นะผม โอ้โหตาย นี่นะแล้วก็ไปเรื่อยๆนะนี่ นะโอ้โหตายว่ะนะณเวลาตอนนี้นะผมที่ผมถ่ายเวลาสี่ทุ่มห้าสิบแปดนาทีนะครับ เกือบเกือบจะห้าทุ่มนะครับ โอ้โหตายว่ะนะครับ ไปเรื่อยๆนะผม อ่ะ เราต้องหาตัวใหญ่ หาตัวใหญ่ก่อน อันนี้ไม่ไม่ใหญ่มาก เอาเอาไว้ก่อน ตัวเล็กตัวใหญ่เอาหมดนะ นี่นะ ไม่นะ โอ้โห ตาย โห ตอนนี้สี่ทุ่มห้าเก้าแล้ว ประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มแล้วผม อันนี้คือช่วงปิดเทอมนะ คือ บางทีก็นอนห้าทุ่ม บางทีก็นอนเที่ยงคืนบ้างอะไรนะผม ไม่รู้คืนนี้จะนอนนอนเกินเกินเที่ยงคืนหรือเปล่านะ ต้องมาดูกันนะครับ แต่คลิปนี้ก็น่าจะไม่ค่อยยาวนะผม เพราะว่าผมต้องแบบไปเนี่ยทุกคน ไปถ่ายคลิปอีกอีกหลายหลายคลิปหลายๆเกมอ่ะเข้าใจไหมทุกคน ตอนนี้ผมกำลังไปเรื่อยๆ โอ้โห ไอสีนั้นนักเลงนะทุกคนไอสีเนี้ยสีม่วงอ่ะ นักเลงนะ โอ้โห ตาย โอ้โห เวลาห้าทุ่มแล้ว เล่นต่อ เล่นต่อ เล่นต่อนะ ไม่ นะ นี่วนเข้าไป ไม่นะ ไม่นะ ไปเรื่อยๆนะ ไป โอ้โห ตอนนี้มันต้องใช้สมาธิเล่นนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะขอยังขอขอเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ตายว่ะทุกคนนะครับ โอ้โห ตายนะครับ เออไปครับเอาใหม่เอาใหม่ ไม่นับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ตายว่ะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราหาก่อนนะว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับ ไปไปนะผมนะตอนนี้โอ้โห ไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ตาย นะครับผม เฮ้ย โอ้โห ตาย ขอจบคลิปก่อนแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้คลิปหน้าผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับผม บ๊ายบายนะครับ